สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่านะพี่น้องเนาะสายด่วนชุดปลดหนี้เนาะ ลาวพัฒนาวันนี้สายด่วนชุดปลดหนี้เนาะชุดพลิกชีวิตครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันนะครับ วันนี้มี สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม เนาะ จับคู่มี สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง แปด แปด สอง เนาะ สามตัวตรงก็มี สอง เก้า แปด สอง เก้า สี่ สาม เก้า แปด เนาะ ตารางชุดวิน ตารางตารางพารวยเนาะก็มี สอง สาม สี่ เก้า แปด เนาะ สอง เก้า สี่ แล้วก็ สาม เก้า แปด เนาะ ชุดวินในตารางนี้เนาะวิน สอง ตัว สาม ตัวได้นะครับ เอาไปวินเป็น สอง ตัว สาม ตัวก็ได้ นี่คือตารางชุดวินเนาะหรือว่าตารางสี่เหลี่ยมพารวย โอเคครับผมสำหรับชุดด่วนวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ไม่เยอะเนาะชุดด่วนของเราไม่จะไม่เยอะมีมีแค่นี้แหละนิดเดียวเองตามนี้เลยเนาะ ตามนี้เลยไฮไลท์ให้ตรงไหนก็เอาตัวนั้นแหละ เท่ากันหมดเลยเนาะเด่นเท่ากันหมดเลยไม่มีตัวเด่นเนาะเด่นเท่ากันหมดเลยเลขผมเป็นเลขชุดเนาะเป็นเลขคำนวณไม่ใช่เลขฝันเนาะเป็นเลขชุดเป็นเลขคำนวณชุดไหน ก็ชอบก็จัดชุดนั้นเลยเนาะนี่คือลาวพัฒนาหนุ่มโชค สายด่วนเนาะโอเคครับผมมาพร้อมกันกับปู่เด้อมาพร้อมกันกับปู่เหมือนเดิมขอเอาเด้อขอเอาปู่ของเราตั้งนะโมสามจบแล้วก็ขอขอพรขอบอกว่าขอให้หวยลาวพัฒนาวันนี้หวยลาวพัฒนาหนุ่มโชคแตกทั้งหมดเลย ให้ซื้อไปตัวไหนก็ออกตัวนั้นเด้อขอพรเพื่อนให้เพื่อนเปิดหูเปิดตาเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้เราเนาะเปิดหูเปิดตาเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้เราเราก็จะได้เหมือนทุกครั้งเลย ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่เก้าเนาะเป็นงวดที่เก้าแล้วที่หวยลาวพัฒนาของเราเข้าต่อเนื่องกันมาทุกวันเลยไม่มียังไม่หลุดเนาะเข้าต่อเนื่องกันมาทุกวันเลยยังไม่มีวันหลุดโอเคครับผมสำหรับลาวพัฒนาสายด่วนวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนจงรวยรวยรวยถูกหวยลาวพัฒนาหนุ่มโชคชุดปลดหนี้นะครับชุดพลิกชีวิตเนาะสายด่วนโอเคครับผมแคปหน้าจอเลยครับแคปหน้าจอเอาเลย ไม่พูดมากเนาะไม่พูดเยอะเดี๋ยวจะรีบไปลงให้ทุกคนเนาะครับเนาะ นี่คือสายด่วนลาวพัฒนาหนุ่มโชค ปังเหมือนกันเนาะทั้งสายด่วนทั้งใบม่วงเนาะแต่ใบม่วงเข้าจังๆเลยงวดที่แล้วเข้า สามตัวสองตัวสี่ตัวเข้าหมดเลยเนาะสาย ไอใบม่วงของเรางวดที่แล้วงวดที่เจ็ดปู่ให้แตกสี่ตัวสามตัวสองตัวบนล่างเลย ไปดูรีวิวก่อนๆได้เนาะในช่องใน YouTube เนาะมีให้ดูได้ว่า จริงหรือเปล่า โอเคครับผมสำหรับสายด่วนวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนรวยๆนะครับ ถูกหวยลาวพัฒนาหนุ่มโชคนะครับ